ค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวอยู่ท่งคือเก่าล่ะค่ะ อยู่นา มื้อนี้ก็เย็นๆ เนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องคะ มื้อนี้ก็ได้เมนูซุปมะเขือบ้านๆ เฮานี่เนาะค่ะเนาะ กับต้มหน่อไม้ ผักคันจอง ดอกโอลัว เป็นตาแซ่บตาแซ่บ มาเด้อค่ะ เมนูง่ายๆ ซุปมะเขือพี่น้อง เนี่ยค่ะ กองข้าวลายหัวใจ งามเนาะค่ะ พุ้นละข้าว มาค่ะ มากินข้าวนำกัน นี่ก็ซุปมะเขือ เมนูง่ายๆ ก็แซ่บพี่น้อง ต้มหน่อไม้ แล้วพริกผงใส่อีกจักหน่อยค่ะ คุยกับพี่น้อง ครับ ยุงก็หลายพอยุงพี่น้อง ทั้งกินข้าวทั้งยุงกัด ค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็แซ่บแซ่บคือเก่าล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะค่ะ พาพี่น้องกินข้าวกับซุปมะเขือ แซ่บแซ่บพี่น้อง ต้มหน่อไม้ก็หวานหวานกับผักคันจอง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้าเนาะ ก็พาพี่น้องกินข้าวคือเก่าล่ะค่ะ อยู่ทุ่งนา เย็นเย็น ฝนตกเซาใหม่เนาะจ้าเนาะ ค่ะ ยุงก็หลายๆ พี่น้อง ทั้งกินข้าวทั้งแซ่บทั้งยุงกัดค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนา ขอบคุณเด้อค่ะที่มารับชม พี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณกับน้ำใจทุกคนนะคะ ทุกท่านที่มาให้กำลังใจเจี๊ยบสาวบ้านนาค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ขออวยพรขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ ให้อยู่ดีมีแฮง เดินทางมาปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ให้ร่ำๆ รวยๆ นะคะ ให้มีโชคมีลาภค่ะ ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ